การฟังธรรมคือการฟังเรื่องราวของความดีความดีที่แฝงไปด้วยคติที่เป็นกัลยาณิมิตต่อเราคือช่วยโน้มน้าวจิตใจให้เราถึงกองทุกข์ที่อยู่ต่อหน้าให้เราเกิดปัญญาพิจารณาทุกข์เพื่อที่จะปล่อยวางทุกนั้นออกไปจิตใจของเราเอาแบบปุตุชนปุตุชนถ้าไม่มีสิ่งโน้มน้าวฉุดรั้งออกมาธรรมชาติของจิต จะชอบไหลลงตำ่ำคือไหลไปสู่ความคิดความปรุงแต่งสุดท้ายจิตใจดวงใสๆก็ตกไปอยู่ในอ้อมกอดของกองทข์แต่ถ้าหากจิตใจมันได้ฟังเรื่องราวของความดีบ่อยๆมันก็จะค่อยๆมีสติมีสัมปชัญญะมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องราวนั้นๆพอได้ฟังเรื่องราวของธรรมะมันก็จะเกิดการพิจารณาตาม เมื่อใดที่จิตใจมันยอมรับความจริงได้มันก็จะมีความรู้สึกสบายผ่อนคลายเบาโล่งโปร่งอุปมาเหมือนกับคนแบกก้อนหินขนาดหนักเมื่อก่อนก็รู้อยู่ว่าหินมันหนักแต่มันไม่ฉลาดพอที่จะวางก้อนหินนั้นลงได้มันจึงแบกไว้บนบา่าหนักๆอย่างนั้นแบกไปเดินไป เินืยไปแล้วก็ท้อไปที่มันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าหลงหลงว่าหินก้อนนั้นมันมีประโยชน์แต่พอมีวันหนึง่งมีคนมาบอกวิธีให้เราวางก้อนหินนั้นทิ้งลงเสียเมื่อเราได้ฟังเขาพูดเขาชี้แจงเราก็ตัดสินใจวางก้อนหินนั้นทิ้งพอก้อนหินก้อนนะ่ะหลุดออกจากบ่าความเบาสบายมันก็เกิดขึ้นในฉับพลันทันใด